วิวสวยมากบ้านหลังนี้ มองไปเห็นภูเขาหนึ่งลูกเลยครับนี่ ผมอยู่ที่ปากช่องครับปากช่องเขาใหญ่นะครับ แถวนี้นี่ก็ โอ้ชาวไร่เยอะมากนะ ขับมาเนี่ยโอ้มีแต่ไร่มีแต่สวนนะครับ บรรยากาศดีมากครับ อันนี้จะอยู่แถวอะไรนะจันหอมนะครับจันหอม นี่ผมมารีวิวคันนี้นะ เฮ้ยไม่ใช่คันนี้คันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เขาขยับออกมา โอ้ อ้าว อันนี้ขยับมาเฉยๆนะ เออโอ้ รุ่นไหนวะเนี่ย นี่หน้าเลดนะที่ผมจะมารีวิวนะ หน้าเลด เอออันนี้วิ่งอ้อยนะ นี่ เจ้าของรถ มาขับออกมาครับ ไม่ธรรมดาครับคันนี้ บอกเลยไม่ธรรมดา ไม่มีอะไรเดิมๆนะ <laughs> โอ้มีรถตัดอ้อยด้วย อันนี้สามแปดนะครับนี่ เออนี่ไม่ธรรมดา เออนะ เออ <laughs> โอ้ดูครับนี่ โอ้โห อะไร
แปดเก้าหนึ่ง
ออกออกอีกแล้วนี่แปดเก้าหนึ่งนี่
นี่
วันนี้หวยออกด้วย โอ้ เอา เดี๋ยวคลิปนี้ครับมารีวิวเจ้าอู้ฟังแต่เสียงก็ ไม่ใช่เครื่องเดิมแล้วนะ นี่ อืม อ๋อสวัสดีครับ นี่ครับโอ้เจ้าของรถชื่ออะไรนะ
ชื่อแมนครับ
แมน
ครับ
พี่แมนนะครับนี่ โอ้ อันนี้มันรุ่นอะไรครับพี่แมนนี่
Npr ร้อยสิบห้า
Npr ร้อยสิบห้า โอ้ย อ้าวดับก่อนก็ได้ครับดับก่อนก็ได้ นี่นะโอ้โห
ปิดก่อนปิดก่อน
เออเอออ๋อ เสียถอยไปอีกนิดได้ไหม
ได้
มันโดนโดนแดดไหม
หรือไปข้างล่างเลยพี่มันล่มๆอ๋อ
มันแดด ถอยดีกว่า ไปทางนู้นมันแดด มันถ่ายยาก นี่ อ่า อ่าโอเคโอเคโอเค โอ้กระบะมีเนียมนะ นี่ พอพอ อ่า โอ้ เสียน่าจะยกดำด้วยเนาะ
อ่ะอีกทีได้ครับ
เอออู้ผม
มอมนะพี่
<laughs> อยากเห็นกระซีนะ เออ เดี๋ยวยกดำเสร็จก็ต้องได้ยกหัวดูเครื่องด้วย
รอลมแป๊บนึง
อืม เนี่ยเติมลมก่อน โอ้ยแปดล้อนะครับ แปดล้อ Npr แปดล้อครับ แหมยัดคานอะไรวะนี่ โอ้ เออเอา มาดูนี่เออจะได้เห็น โอ้โห อันนี้ พี่แมนนี่ทำไว้วิ่งอะไรครับทำแบบนี้นี่ ฮะ
ทำไว้ ไว้อะไรเดีย
เออ
ไว้วิ่งอ้อยวิ่ง
วิ่งอ้อยเหรอ
วิ่งทั่วๆไปนี่แหละครับส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้วิ่ง
อ๋อ แต่ อ๋อไม่ค่อยได้วิ่ง
ครับ
อือหือนี่ คาหน้าของอะไรครับนี่
ของล็อกเล็กครับ
ล็อกเล็ก
ครับ
เราต้องย่นคานย่นอะไรไหมนี่
ยกมาใส่เลยครับ
ยกใส่เลยเหรอ
ครับ
เอ๊ะทำไมมันอยู่ในนี้เลยน่ะ
อยู่ท่านี้เลย
อยู่ในซุ้มเลยนี่
ครับ
ฮะ
มันมันเท่ากับ เหมือนเท่ากับไอ้คาน F ทั่วไปเนี่ยครับ
ใช่เหรอ อี มันมันต้องย่นไม่ใช่เหรอ
ไอตัว
ไม่งั้นคานมัน พวกคานคานพวกนี้มันมันกว้างนะ
มันเป็น เป็นล็อกเล็กตัวไหนผมก็ไม่แน่
เหรอ
แต่ว่าตอนยก
หนึ่งสองสามสี่แปดน็อตเด้
ครับ
อุ้ย
ตอนยกมาใส่ตัวคานมันอะอันเดียวกันเลย
เนี่ย
ครับตัวคานช่วงนู้นนะฮะกับหกน็อตอะ
เฮ้ย ทำไมคานมันแคบอ่ะ
มัน ไม่รู้เขาเรียกเรียกว่าคานอะไร
ฮะ โอ้มีสโลว์ด้วยเหรอ นี่ใช่ไหม
ใช่ครับสโล
โอ้ อุ้ย เฮ้ยทำไมคานมัน ไม่ใช่คานกว้างเหรอ ดูดิ ผมก็ไม่รู้นะครับมันมีคานแคบขนาดนี้ด้วยเหรอ แปดน็อตอ่ะ
บางคนก็บอก เจ ซี เอ็ม
เหรอ
ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน
เฮ้ย อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ แต่คานมันก็เล็กนะเล็กๆเอง
ครับ
อืม
คานเท่า F ทั่วไปเรา
เออ มันไม่กว้างเลย
ครับ
เออดู นี่นี่ ซุ้มนี้เราแล้วตีขึ้นไหม
ตีครับตีใหม่
แต่มันก็อยู่ยังอยู่ในนี้เลยนะนี่
ใช่ครับ
ถึงขนาดไม่ตีซุ้มน่ะเนี่ยมันยังอยู่ในหัวเลยเนี่ย
ครับ
อ้าวดูดิ <laughs> เอ๊ะเป็นคานอะไรวะเนี่ย ฮะ ดูครับ
คานคานเดียวกันกับกับที่อะไรนะร้อยยี่ครับที่เป็นสิบล้ออะผมดูรีวิวเขาอยู่
เหรอ
คานตัวเดียวกัน
แต่มันแปดน็อตนะ
ใช่ครับของเขาก็แปดน็อตเป็นคานตัวนี้แหละครับ
อืม เฮ้ยเขาเปลี่ยนดุมหรือเปล่า
มาอย่างนี้เลยครับไปซื้อซื้อที่ร้านนั้น
เหรอ โอ้เห็นดูดิ หัว Npr หัว Npr แต่ว่าคานแปดน็อตอยู่ในหัว Npr เลยนะ มันไม่ได้กว้างออกมานะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออถ้าคานสิบล้องั้นนะ
กว้างแน่นอน
เออ
ใส่
อันนั้นก็กี่น็อตนะ
สิอ่านั้นแปดน็อตครับ
แปดน็อตเหมือนกัน
ครับ
อันนี้ก็แปดน็อต
ครับ
แต่ยังอยู่ในซุ้มของ Npr หัว Npr เลย
ครับ
เออ เฮ้ย มันใช่ไหมเนี่ย แปดน็อต ถ้าเป็นหกน็อตผมเชื่ออยู่อาจจะ มีแคบ นะครับ ดู ดูหน้าเราเอ้ยหน้ายาง กดกว้างไงแก้มเตี้ยนะ
ครับ
คานหลังไง
คันหลังฟูโซ่แปดตันครับ
ฟูโซ่ แปดน็อต
ใช่ครับแปดน็อตเหมือนกัน
นี่นะครับ โอ้สุดยอด นี่ โอ้โหกระบอกดำเท่าไหร่นี่
ดัม น่าจะหกตันไหมผมก็ไม่รู้อันนี้ต่อมานานแล้วครับ
หกตันนะ
ต่อมาสิบกว่าปีละ
อืมตัวนี้เหมือนแกนเล็กนะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ต่อตั้งแต่ เพิ่งเรียนจบใหม่
อู้ อู้ดูเครื่องดิ อี จี อาร์ เหลี่ยมแบบนี้ นี่ เครื่องอะไรครับเสียนี่
ๆเอ่อ สี่ เอช เค ครับ
ซี เอช เค
ครับ
โอ้ ยกดูหน่อยครับอ่ะ นี่ โอ้ผมทองซะด้วยครับนี่
เปิดหน่อยหนัก
<laughs> หนักไหม
นิดหน่อยครับ เดี๋ยว
เอื้อ อืมไม่หนักหรอก
ไอ้กระบอกยกมีแต่ยังไม่เสร็จ
อ๋อ
ช่างยังไม่ว่างติดให้
นี่มาดูครับเครื่องหัวใจ อือหือ เครื่องอะไรครับเสีย
สี่ เอช เค ครับ
ซี เอช เค
ครับ รหัสมันอยู่ไหน อยู่ตรงนี้
อ๋อนี่หม้อน้ำอะไรอ่ะ
ของเดิมมันเลยครับ ยกมาหมดเลย
อ๋อยกมาทั้งชุดนี่
ครับ
อ๋อ ซี เอช เค หม้อน้ำแบบนี้เหรอ
อันนี้เดิมๆไม่ได้ปลดอะไรออกเลยครับ
เดิมๆเลย นี่เดิมๆเลย
ครับ เดิม
โบเดี่ยวหรือโบคู่วะตัวนี้
โบคู่ครับ
เออเอาดูดูคานครับ เอ้ามันจับใส่กันเลยเหรอ
อันไหนเอ่ย
เนี่ยตรงตรงหูแหนบอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็คือเขามาแก้แก้ที่ตรงนี้ครับ
นี่แก้แป้นตรงนี้ใช่ไหม
ครับอันนี้หูเดิม
อันนี้คือแหนบเดิมเหรอ
ใช่ครับ
อืม แหนบเดิม โบคู่ แหมต้องได้ลองนั่ง ใช่ไหมเสีย
ได้ครับ
ต้องให้เสียขับให้นั่งหน่อย โบคู่ เดิมเลยใช่ไหมนี่เสีย
ก็ เดิมๆครับไม่ได้แก้ไขอะไรก็มีแค่ทำไอ้
อืม
remap อย่างเดียว
ดีแมปแล้ว
ครับ
ช่างทำนี่สุดยอดเลย ดู อันนี้คือยังไม่ได้จดใช่ไหม
ยังครับรอเก็บเหลือเหลือเต้าเนี่ยผม
อู้ดูอะ คัสซี คัสซีเล็กแท้ เดิมเลย
เนี่ยฮะ J A A N P R เนี่ย
อืมเห็นไหม มันจะผ่านไหมเนี่ยถ้าจดเนี่ยคัสซีเล็กแปดล้อ อืม ทิฟฟี่ของอะไรครับนี่
ของ เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ
เอฟ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้แบตอยู่ตรงนี้เลย
มันไม่มีที่ไว้แล้ว <laughs> แน่น
อันนี้ก็คือตำแหน่งเดิม
ครับ
ประมาณนี้ครับ โอ้หมดเยอะไหมเนี่ย
มันเรื่อยๆอะครับ มันตั้งแต่วางเครื่องเลยมันต่อเนื่องเลย
อืม เบ็ดเสร็จหมดเท่าไหร่แล้วนี่
วางเครื่องกับสองแสน
เครื่องเท่าไหร่
เครื่องซื้อมาแสนหมื่นครับ แล้วก็
อืม
วางเครื่องวางอะไรค่าสายไฟมันตกเท่าไหร่แสน แสนแปดเหยียบเหยียบสองแสนแหละที่ปะทะเยอะแยะ
อืม เนี่ย เอาเครื่องนี่สองแสน
เข้ากลาง ครับเครื่องกลมๆสองแสน
อืม
ช่วงล่างก็
ช่วงล่างอีก
ผมค่อยๆทำไงพี่ค่อยๆทำช่วงล่างน่าจะ
อืม
ไม่น่าข้ามสองแสน
อืม
ไม่น่าข้าม
แสนกว่า
ครับ เพราะว่ามันไม่ใช้ของแพงไงมันมันก็
อืม ครับ
ลูกโซ่ก็ไม่แพงนะเพลาไอ้พวกนี้ก็เส้นละ
ครับ
ได้มาห้าพันเส้นหนึ่งแปดพันเส้นหนึ่ง
อ๋ออืม
ก็จะเป็นหนักพวกล้อยางอะไรพวกเนี้ย
ครับ อ่ะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ก็ทำวิ่งในสวนตัวเองนะวิ่งของตัวเองนะครับ
ครับ
นี่ กระบะก็กี่เมตรนี่
กระบะยาวสี่เมตรสาม
สี่เมตรสามสิบ
ครับกว้างสองเมตร
กว้างสองเมตร
สาม
สามสิบ
เพราะว่าตอนตอนต่อมาน่ะคือผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องตอนเด็กๆอ่ะ พอให้ไปต่อก็ขับไปจอดเขาต่อเขาก็ไม่บอกสเปคเราจับวางเลย
อืม อ๋อ
จับวางแล้วทีนี้มันใหญ่กว่าหัวไง
เออ
ก็เลย คิดที่จะใส่อย่างเงี้ยให้มันพอดีกระบะ
อ๋อครับ
ไม่งั้นก็ไม่มาตรงนี้ กระบะมันใหญ่มาก่อนแต่แรก
เออกระบะใหญ่มาก่อน
ครับ
เพลาเป็นของฟูโซ่
ใช่ครับ
เฟืองอะไรนะ
เฟืองเจ็ดสามสี่ครับ
เจ็ดสามสี่นะครับเกียร์
เกียร์ เดก้าล็อกกี้ทั่วไปนะครับแต่เป็นตัวใหญ่ครับ
อืม เกียร์
ที่ร้านเขาบอก ผมก็ดูไม่ค่อยเป็น
เกียร์ น่าจะเป็นเกียร์ประมาณกลางเนาะ
ฮะ
เนี่ย
แต่มันใหญ่กว่าของของ
ใหญ่กว่าไอ้ไอ้ไอ้พวก
คู่ตัวมัน
ไอ้หัวหมูเท่าไหร่วะนี่ สิบห้าเหรอ ถึงไหม อันนี้ไม่มี power shift เดี๋ยวนี้เนาะ
ไม่มีอะไรเกียร์ธรรมดาเลยครับ
ไม่มีนะนี่ เกียร์ธรรมดาไม่มี power shift เลยนี่ สโล เอา ประมาณนี้ครับ
เลอะๆเลย
<laughs>
มีอะไรอีกอะ
ก็ น่าจะแค่นี้ใช่ไหม
ระบบก็มีแค่นี้อะที่เหลือก็รอบตัวทั่วไปก็
อืม นี่กระบะเท่ากันเลยนี่
อันนี้กระบะเล็กครับกระบะสองเมตรสิบ
อืม เอา วางเลยเสียเดี๋ยว พาเสียขับเล่นหน่อย ว่าจะจวดจ้าดขนาดไหน เจอกันคลิปหน้าครับ ก็ หลักๆก็คือคานนี่แหละผมก็สงสัยนะ ดู มัน Npr หนึ่งร้อยสิบห้าเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ กันชนมันเป็นของ
เออกันชนนี่
อะไร สองร้อยสิบนอก
กันชนเป็นของโรโบคอปเนาะ
ใช่ครับสองร้อยสิบระบบขอบนอกแล้วก็ข้างล่างชายสามเอ็มแคบ
อืมนี่สวยแล้ว เจอกันใหม่นะพี่น้องเดี๋ยวผมจะพานั่ง ไป ทรงก็ได้นะ นี่ เจอกันใหม่ครับเดี๋ยวพานั่งหน่อย